สวัสดีค่ะ จาก EP ที่แล้วนะคะ ที่แอดมินมาทำการสอนการติดตั้งแอป Authenticator บนมือถือนะคะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงการ Sign in เข้าใช้งาน Office 365 กันค่ะ เริ่มกันด้วยรูปแบบของ Multi Factor Authentication ค่ะ การยืนยันตัวตนแบบ Multi Factor Authentication นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบ เบื้องต้นพี่แอดมินจะยกตัวอย่างให้ดู 2 รูปแบบที่เราจะใช้กันนะคะ คือแบบที่ 1 ด้านล่างนี้นะคะ Use a verification code from my mobile app อันนี้จะเป็นการยืนยันตัวตนโดยนำตัวเลข 6 ตัวจากแอป Authenticator มาใส่ค่ะ ส่วนแบบที่ 2 คือแบบ Approve a request on Microsoft Authenticator App แบบที่ 2 นี้ทาง Microsoft จะส่ง notification ไปที่มือถือที่เราลงแอป Authenticator ไว้ และให้เรากด Approve หรือกดอนุมัติบนมือถือของเราค่ะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเอาตัวเลขอะไรไปกรอกในเว็บเหมือนแบบแรกเลย ซึ่งวิธีที่2เนี่ยเป็นวิธีที่ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ พี่แอดมินก็ใช้แบบนี้อยู่เป็นประจำค่ะ ตอนนี้ผู้ใช้งานอาจจะคิดภาพไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสาธิตการใช้งานทั้ง2รูปแบบกันเลยค่ะ เริ่มกันที่แบบที่1นะคะ ที่เอาตัวเลขไปกรอก ไปชมกันเลยค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ ให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาค่ะ แล้วเข้าที่เว็บไซต์ office.com ค่ะ จากนั้นนะคะ กดปุ่ม Sign in ค่ะ ทำการใส่ username นะคะ ที่เป็น @m ของเรา จากนั้นกด next ค่ะ แล้วก็ให้ทำการใส่ password นะคะ กด Sign in ค่ะ ในหน้าจอนี้นะคะ ให้เราหยิบมือถือของเราขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิดไปที่ตัวแอปพลิเคชัน Authenticator ค่ะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเราจะเห็นชื่อ Account ของเรานะคะ ตัวนี้ให้เรากดเข้าไปค่ะ ตัวเลข 6 ตัวนะคะ One Time Password Code ให้นำมาใส่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ ตัวเลขนี้นะคะจะต้องไม่หมดอายุนะคะ ถ้าไม่ทันสามารถรอรอบใหม่ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ กด Verify ค่ะ เมื่อเราทำการใส่ Verification Code เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะพามาที่หน้าจอ Office 365 ที่พร้อมใช้งานค่ะ มาถึงตัวอย่างแบบที่ 2 กันแล้วนะคะ คือแบบที่ให้เรากด Approve หรืออนุมัติค่ะ ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวขอแอดมินกดเลือกนี่แบบนี้นะคะ Approve a request on my Microsoft Authenticator app ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวดูที่มือถือกันนะ พอทำการกดเลือกปุ๊บ สังเกตจะมีนี่เด้งขึ้นมานะคะ ให้เรากด approve ไปค่ะ กด approve ไป โอเค กดไม่ทันไม่เป็นไร เราสามารถกดเข้าไปในนี้ได้ มันจะเด้งขึ้นมาอีก ตัวแอปพลิเคชันเราก็กด approve ไปค่ะ สังเกตดีๆนะคะ ที่หน้าจอของเรา เรียบร้อยแล้วค่ะ การ sign in ของเรา เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถเข้าใช้งาน Office ต่างๆ ที่อยู่บนตัว Office 365 ของเราได้แล้วค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หน้าจอแสดงในรูปแบบที่เราไม่ต้องการนะคะ เราสามารถที่จะกดเปลี่ยนได้ โดยกดที่ Sign in another way นะคะ ด้านล่างนี้ จากนั้นจะปรากฏหน้าจอให้เราเลือกรูปแบบที่เราจะใช้งานค่ะ เราสามารถกดเลือกแบบที่เราต้องการ แล้วก็ดำเนินการตามรูปแบบนั้นได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้พวกเราอย่าลืมกันนะคะว่าห้ามลบแอป Authenticator นี้เด็ดขาด ถ้าจำเป็นจริงๆ เช่น ต้องเปลี่ยนมือถือ เดี๋ยวพี่แอดมินจะมาบอกวิธีให้ในครั้งหน้าค่ะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามมาได้ที่ Facebook Fanpage สำนักคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ หรืออีเมลมาที่ helpdesk@g.swu.ac.th ค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย